วันที่แรก 10% ไฟ 10 โวลต์ ตอนนี้ใช้เวลาไป พัดลม 12 โวลต์ไม่ผ่านแบตเตอรี่ ผ่านคอนเวอร์เตอร์ตรงๆ ลมแรงมาก
แผง ต่อขนานนะครับ
สายบวก นี่เป็นพัดลมตรงๆ 12 โวลต์ เปิดพัดลมไปตรงชาร์จมันจะ drop ลงโวลต์ นี่ หมุนเร็วมากครับพัดลม ต่อตรงๆ ไฟลด ไฟลด ปิดพัดลม ใช้ได้ครับ ชาร์จได้ เปิดพัดลมต่อตรง พัดลมกี่วัตต์เนี่ย ตอนนี้บ่าย 2 เท่าไหร่ พัดลม 12 โวลต์ไม่ผ่านแบตเตอรี่ ผ่านคอนเวอร์เตอร์ตรงๆ ลมแรงมาก ใช้งานได้ครับ
วัดแบต
แบต ตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้แบต เริ่มจากแบตไม่มีไฟ แบตไม่มีไฟ บรรลัยการช่าง 22 แบต 18%
ตะกี้ ทีแรก วัดทีแรกเท่าไหร่นะ
วัดทีแรก 10% ไฟ 10 โวลต์ ตอนนี้ใช้เวลาไป 2 นาที ขึ้นมา 11 โวลต์ 18% ขึ้นมา 3%
โอ้มันแรงก็ขึ้นไล่แล้วมั้ง
น่าจะถ้าแดดดีอย่างเงี้ย ถ้าฝนตกอย่างเมื่อวานอีกแล้วพร้อมแล้วจ้อย
ต่อไป
ใช้ได้อยู่นะครับ พัดลมนี่ต่อตรงๆ เป็นพัดลม12 โวลต์
ถ้าไฟมันเข้าหม้อแบตนี่มันก็บุบดแล้วคืนนึงนะ
ความแรงของพัดลมได้อยู่นะ
เพราะว่าใช้คืนนึงเวรมันก็ชาร์จมันหมดละ
ใช้อะไรนะใช้อะไร
แค่นอนก็พัดลมมาแน่
ชาร์จขึ้นมา
แล้วก็ซัด
แค่ตัวลงก็ได้
เป็นแผง
ซัด
อะมอฟัส
แล้วใช้ตู้เย็น
ต่อขนาน2แผง
ชาร์จโทรศัพท์เดี๋ยวเรานอนนะ
แค่พัดลมมันก็
เรามันมานะ ใช้